คุณผู้ชมฮะข่าวต่อไปนี้จะขอให้คุณผู้ชมช่วยฟังเสียงนะฮะช่วยฟังเสียงแล้วก็
อ่า ต้องปรับ volume ขึ้นมาอีกแล้ว
เอาอีกแล้วเหรอ่ะ
อีกนิดหนึ่งอีกนิดหนึ่ง
อ่า เร่งเสียง เร่งเสียง
แต่ไม่ใช่เสียงแบบเมื่อวาน
นี่คุณชอบเสียงเนี่ยคุณบรรจงเนี่ย
<laughs> ไม่ จะได้ฟังชัดๆไง
เอาเหรอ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 
เออ
เออเดี๋ยวต้องมา เอ่อ เร่ง volume กันทีหลังก็ฟังไม่ชัด
เอออยากอยากให้ช่วยฟังอยากช่วยฟังนะฮะ
ครับ
อ่า
แต่ต้องบอกก่อนว่าข่าวนี้ต้องใช้วิจารณญาณส่วนบุคคลเป็นข่าวเกี่ยวกับความเชื่อนะฮะ
ครับ
เสียงนี้เป็นเสียงในเชิงความเชื่อเพราะมันโหยหวนมาก
โหยหวนด้วย โอ้โห
อ่ามาตอนดึกแล้วก็ปรากฏว่ามาสามครั้งเนี่ยเท่าที่คนถ่ายคลิปเคยได้ยินนะครับเขาบอกว่ามาในคืนวันพระ
ครับ
อืม
มาในคืนวันพระโหยหวน
โหยหวนในคืนวันพระ
ใช่ฮะลองฟังดูนะครับเพราะว่าคนที่เขาถ่ายคลิปได้เนี่ยเขาเชื่อว่านี่คือเสียงของเปรต
เออ อ๋อ
อ่าลองฟังดูนะครับ นี่คุณผู้ชมครับอ่ะเดี๋ยว
ครับ ใช่เหรอ
ให้พี่ตู่คลอไปด้วยนะจะได้ประกอบอรรถรสในการที่เราจะคุยกันต่อเออคลอเสียงไปเลยนะ
ครับ เออ ผมว่าหมาหรือเปล่าเนี่ย
หลายคนก็วิเคราะห์แบบนั้นพี่จงเพราะในโซเชียลดังนะคลิปนี้นะฮะคนแชร์กันเยอะอยู่นะครับอันนี้คือภาพคลิปที่วัดชายนาอยู่ที่อำเภอเสนาพระนครศรีอยุธยาพระลูกวัดท่านเป็นคนถ่ายได้นะครับ
เหรอ ครับ
ทีนี้คนที่ถ่ายก็คือพระชีวานนะฮะพระลูกวัดท่านดังกล่าวรูปดังกล่าวนะครับท่านบอกว่าเคยได้ยินเสียงแบบนี้โหยโหยหวนแบบนี้นะสองรอบแล้วแล้วสองรอบก่อนหน้านี้ตรงกับวันพระก็เลยสังเกตแล้วจำมาตอนแรกก็ยังไม่ได้คิดอะไรจนกระทั่งล่าสุดเนี่ยยี่สิบแปดมีนาคมที่ผ่านมาครั้งที่สามก็มาครับตอนแรกจำอยู่ในกุฏิเวลาประมาณตีหนึ่งได้ยินเสียงฮะตีหนึ่งนะได้ยินเสียงนี้ เสียงดังมาจากหลังเมนฮะ หลังจากนั้นพอได้ยินปุ๊บก็เลยรีบเดินลงมาที่กุฏิหลังที่สองเพื่อมาดูลูกชายที่บวชเณรอยู่
อืม
แล้วเสียงก็ดังมากยิ่งขึ้นก็เลยตัดสินใจอ่ะรอบนี้ถ่ายคลิปวิดีโอสักหน่อยหลังจากนั้นก็กลับเข้ากุฏิแล้วก็สวดแผ่เมตตา และปรากฏว่าที่มันน่าตกใจก็คือเสียงมันเงียบฮะ
อืม
นี่เขาบอกว่า ก่อนจะโพสต์คลิปเอาจริงก็เก็บเรื่องนี้ไว้นานนะครับเพราะว่า กลัวว่าชาวบ้านที่เข้าวัดทำบุญเนี่ยจะกลัวจนกระทั่งสุดท้ายมีการคุยกับลูกศิษย์ลูกหาในวัดและก็ชาวบ้าน ทำให้ชาวบ้านเนี่ยเขาก็บอกเขาก็เคยได้ยินเหมือนกันแล้วก็เขาเชื่อนะฮะว่านี่ก็คือเสียงของอ่ะเปรตนั่นแหละผีเปรต
อืม
ครับ
อ่าเปรตเร่ร่อนวิญญาณเร่ร่อนมาขอส่วนบุญในวันพระนั่นเองนะครับอ่ะลองฟังนะครับความเชื่อส่วนบุคคลนะ
นอนอยู่ จนต้องตื่นออกมาเลย <laughs> นอนนอนไม่ได้
กี่ครั้ง อ๋อมันเริ่มดังจากเสียง
ใช่มาจากข้างหลังมาแถวแถวเมนนะแถวแถวเมน
อ่า ออกมาจากข้างข้างข้างหลังใช่ไหม
ใช่
ลักษณะดังขึ้นค่อยๆเบาเบาแล้วก็ดังขึ้นดังขึ้น
มาดัง ใช่
กี่ครั้งแล้วที่พี่ได้ยิน
ก็ครั้งนี้เป็นครั้ง ที่ยินเป็นครั้งครั้งที่สาม
ครั้งที่
แต่เราก็ไม่เคยได้ยินอ่ะเพิ่งได้ยินครั้งแรกก็กลัวเหมือนกันตกใจ
อืม ครับ
ทีแรกก็นึกว่าเป็นพวกรถ เออกู้ภัยหรือเปล่าใช่ปะ
อืม
มาฟังดูมันก็ไม่ใช่ครับ เสียงขยับมาใกล้ๆก็ แปลกๆเลยไปตามหลวงพี่
อืม
คุยกับหลวงพี่หลวงพี่ว่าอ๋อเขามาขอส่วนบุญนะเด้ ครับ
อืม ก็คงน่าจะเป็นน่าจะเป็น เสียงเปรตเสียงอะไรพวกนี้
ครับ
อ่านี่นะครับก็มีชาวบ้านที่เขามาสมทบเพิ่มเติมนะครับเขาก็บอกว่าหลายสิบปีก่อนเนี่ยบริเวณริมคลองหน้าวัดก็เคยมีคนเห็นอะไรแปลกๆเหมือนกันเออชาวบ้านเขาก็เรียกกันบอกว่าเป็นเปรตแต่เป็นเปรตโบราณอะไรอย่างนี้นะฮะเขาก็เลยเชื่อกันบอกว่าในเมื่อหลายสิบปีก่อนก็เคยมีคนเห็นตรงจุดใกล้ๆที่บอกว่าได้ยินเสียงเนี่ยหลังเมนเนี่ยนะฮะที่มันเป็นเป็นริมคลองเนี่ย
ครับ อืม
อืม
ก็อาจจะเป็นพวกวิญญาณเร่ร่อนพวกสัมภเวสีพวกนี้ไหมที่ไปผุดไปเกิดไม่ได้ก็ความเชื่อนะฮะนานาจิตตังบางคนก็บอกว่าเอ๊ะ เสียงมันเหมือนพวกแมวป่าอะไรอย่างนี้หรือเปล่าอะไรเงี้ย
อืมเอาอย่างนี้คุณเบนซ์คุณบรรจง
ครับ
นะครับจบยังข่าวนี้
จบแล้วจบแล้วจบแล้ว
จบแล้วนะเอาอย่างนี้นะ เดี๋ยวเราจะมาพิสูจน์กันเพราะว่าอะไรรู้ป่ะ วันนี้เนี่ยเป็นวันพระวันนี้เนี่ย
วันนี้ใช่ไหม
อาทิตย์ที่สี่พฤษภาคม
ครับ
ครับ
นะครับสองพันห้าร้อยหกสิบแปดขึ้นแปดค่ำเดือนหก นักข่าวอยุธยา คืนนี้ไปที่วัดชายนา
อืม
ตำบลเจ้าเจ็ดอำเภอเสนา
ครับ
เพราะว่าเบนซ์เนี่ยบอกว่าเนี่ยเสียงนี้จะมาทุกวันพระ
วันพระ
ใช่ไหม เพราะฉะนั้นคืนนี้นะครับไปตั้งกล้องรอเลย
เออวันพระ ตีหนึ่ง
อ่า นะพิสูจน์กัน
อืม
ว่าจะโอเคไหมว่าจะใช่ไหม
เหรอ
ว่าจะมีไหม
ว่าจะมีเสียงอีกไหม
เออ
วันพระนะเดียววันพระนะวันนี้เดือนหกแล้วนะวันนี้
ครับ
ครับ
เอออ่า
อ่า
ลองดูลองดู
เดี๋ยวลองดูเดี๋ยวลองดูนะฮะ
ครับ
ครับ